วิญญาณขันธ์ของเราเนี่ยจะมีตาหูจมูกลิ้นกายใจถูกไหมตากระทบรูปถูกไหมตากระทบรูปรูปเนี่ยมันสักแต่ว่าเห็นว่าเป็นรูปตาเราเหมือนกล้องวงจรปิดอะสายตาเราเหมือนกล้องวงจรปิดคือไอตอนกว่าสายตาเข้าไปเห็นอะมันไม่ควรจะเห็นอะไรถ้าเป็นกล้องวงจรปิดถูกไหมเข้าใจถูกป่ะก็คือว่าตาไปเห็นอะไรอะหรือหูได้ยินอะไรมันก็สักแต่ว่าได้ยินแต่อะไรล่ะที่ทำให้มันมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นมา การแบบว่ากระทบอะคือตากระทบรูปมันกระทบเฉยๆแต่สิ่งที่มันกระทบที่มันมีปัญหาคือมันกระทบใจเพราะไอ้ตามันเห็นน่ะมันก็สักแต่ว่าเห็นไงหูสักแต่ว่าได้ยินจมูกสักแต่ว่าได้กลิ่นลิ้นสักแต่ว่าลิ้มรสกายสักแต่ว่าสัมผัสถูกไหมอารมณ์ก็สักแต่ว่าอารมณ์แต่ตัวที่มันเข้ามากระทบเนี่ยมารับเนี่ยก็คือใจมันรับรู้ใจมันรับรู้มันตามันรับรู้รูปใช่ไหมแต่ตอนที่เกิดเป็นอารมณ์มันก็จะมีอารมณ์เกิดขึ้นเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มีการกระทบเนี่ยมันมี เวทนาขันธ์เกิดขึ้นตลอดก็คือมันมีทุกข์มีสุขมีไม่ทุกข์ไม่สุข ดังนั้นพอกระทบปุ๊บมันไม่กระทบเฉยๆถูกป่ะมันไม่ใช่แค่กล้องวงจรปิดแล้วมันมีกล้องวงจรปิดที่มีคนดูอีกทีนึง กระทบปุ๊บพอเราเห็นปั๊บมันเกิดอารมณ์ขึ้นมาทันทีเลย เนี่ยคือเวทนาขันธ์เวทนาขันธ์เนี่ยเกิดมาจากอะไรทำไมอันไหนถึงทุกข์อันไหนถึงสุขอันไหนถึงไม่ทุกข์ไม่สุขก็อาสวะไงคือสันดานของเราที่มันนอนเนื่องมาอยู่มันเป็นตัวเหมือนเขาเรียกว่ากล่อง เราคิดง่ายๆเหมือนกล่องเก็บข้อมูลอะกล่องเก็บข้อมูลของเรามาตลอดสังสารวัฏอันยาวนานในสิ่งที่เราเคยทำในสิ่งที่เราเคยผ่านในสิ่งที่เราเคยพบทำให้เกิดเป็นสิ่งต่างๆในการ response หรือตอบสนองต่างกันเพราะมันมีกล่องอาสวะของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนกลัวจิ้งจกไม่กลัวแมงสาบบางคนกลัวแมงสาบไม่กลัวจิ้งจกบางคนไม่กลัวจิ้งจกไม่กลัวแมงสาบบางคนกลัวทั้งจิ้งจกกลัวทั้งแมงสาบถามว่าอะไรคือความต่างก็เนี่ยกล่องอาสวะนี่แหละ ที่มีความต่าง อาจจะเฮ้ย ในอดีตอาจจะแบบเจอประสบการณ์ไม่ดีแล้วมันก็แบบเฮ้ยรู้สึกกลัวเก็บกล่องไว้ พอถึงเวลาปุ๊บมันเจอปุ๊บมันเขาเรียกว่ามัน auto อ่ะ มันแสดงผลโดย auto เลยมันเป็นทุกข์เกิดขึ้นมาเลย หรือ อะไรที่เราเคยผ่านประสบการณ์นั้นมาแล้วเราชอบมากนึกออกไหมยกตัวอย่างเราเคยไปเที่ยวประเทศนี้สวิตเซอร์แลนด์แล้วกันยกตัวอย่างเราก็เห็นว่าเฮ้ยสวยมากถูกป่ะมีความสุขประทับใจ พอเรา เปิดในโซเชียลไปแล้วไปเห็นประเทศนี้ความสุขมันเกิดถูกไหมเฮ้ย คือเนี่ยคือตัวอาสวะมันเก็บไว้มันคือมันมีความสุขอ่ะมันก็จะเด้งขึ้นมาเฮ้ยแล้วระบบขันธ์ก็ทำงานเลยทำงานยังไงก็คือ เวทนาคือความสุขมันเกิดปุ๊บสัญญามันจำได้อ๋อนี่สวิตเซอร์แลนด์ เคยไปมีความสุขมากเลย ถูกป่ะสังขารขันธ์ปรุงแต่งต่อ เอ้ยปีหน้าไปดีไหมเนาะจะมีเวลาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเก็บเงินก่อนอะไรเงี้ย ถูกไหมแล้วตัววิญญาณก็รับรู้ไปตาไปกระทบกับภาพใช่ป่ะตาพบกับรูปสวิตใช่ป่ะบางทีได้กลิ่นด้วยถูกป่ะคือบางทีกระทบเสร็จปุ๊บโอ้โหจมูกได้กลิ่นขึ้นมาอีกได้กลิ่นว่าเฮ้ยโอ้โหอากาศเย็นที่นู่น มันมีสัญญาจำได้อีกถูกไหมมันก็ทำงานคือมันทำงานเนี่ยตลอดทุกๆการกระทบ มันเกิดอย่างนี้ตลอดทีนี้ไอ้ตัวเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหานะไอ้ตัวเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาเพราะมันต้องเกิด มันต้องเกิดอ่ะมันเป็นสิ่งที่เราบังคับไม่ได้ถูกป่ะมันมีเหตุไง มันมีเหตุเพราะว่ามันมีอวิชชาคือการไม่รู้ในอดีตเราเลยสร้างสรรค์สิ่งนี้มาเก็บเป็นอาสวะเก็บเป็นกรรมสร้างกรรมสร้างอะไรมาโดยที่ไม่รู้มาก่อน เกิดจากมิจฉาทิฏฐิที่ผ่านมา มันเลยต้องนำส่งมาเกิดเพราะไม่งั้นจะไม่มีการกระทบและเกิดอะไรเลยถ้ามันไม่มีเหตุมาก่อนแต่เพราะมันมีเหตุไง มันเลยเป็นการกระทบแล้วมันต้องเจอ นึกออกไหมมันเลยต้องเจอนั่นเจอนี่เดี๋ยวมีเวทนาบ้างเดี๋ยวมีสัญญาบ้างเดี๋ยวมีสังขารมันยังอยู่ในระบบของขันธ์ไง มันเลยต้องแสดงผลแบบนี้แต่ไอสิ่งที่แสดงผลตรงเนี้ย ไม่ว่าจะทุกข์ก็ดีความจำก็ดีการคิดปรุงแต่งก็ดีหรือการรับรู้นี้ก็ดีมันยังไม่ได้เป็นปัญหา เพราะหลังจากเนี้ยสิ่งที่รับรู้ตรงเนี้ย มันจะเข้าไปมันก็คือเป็นส่วนที่จิตอ่ะจะรับรู้ไปมันจะเป็นอาการที่เข้าไปปรุงแต่งจิตละพอจิตรับสิ่งนี้ไปเนี่ยมันอยู่ที่ว่าจิตเนี่ยจะมีสติในการรับรู้สิ่งนี้หรือเปล่า ถ้าจิตรู้ก็คือหลุดออกจากอวิชชารู้ว่าเฮ้ย แม้สิ่งที่เกิดขึ้นอันนี้เป็นเวทนาขันธ์ความทุกข์นี้อันนี้ความจำเป็นสัญญาขันธ์อันนี้คือการคิดปรุงแต่งเป็นสังขารขันธ์ พอเราเห็นปุ๊บ แล้วเราก็รู้ความจริงว่ามันไม่ใช่เราแล้วเราก็วางลงอันนี้ดับถูกไหมมันก็จะไม่ก่อไปเกิดเป็นมีทุกข์แล้วเรากำหนดรู้ถูกไหมมันรู้แล้วไงพอทุกข์ปุ๊บเรารู้แล้วเราแยกขันธ์เรารู้ว่าอันนี้คืออะไรอันนั้นคืออะไร พอทุกข์ปุ๊บสมุทัยเนี่ยมันถูกละ เราไปละที่สมุทัยก็คือความอยากที่กระทำต่อความทุกข์อย่างเช่นเวลาที่เราเห็นสวิตเซอร์แลนด์อ่ะมันอยากไปถูกไหม มันอยากไปไอเรารู้ความอยากไปนี้ไหม ถ้าเราไม่รู้เราจะ action บางอย่างอย่างที่บอกเรา action ด้วยอะไร action ด้วยกิเลสตัณหาหรือเปล่าเรา action ด้วยความไม่รู้หรือเปล่าหรือเรา action ด้วยโอเคเรารู้แล้ว เราวางความอยากลง แต่เราตัดสินใจไปได้นะ แต่มันไม่ได้เกิดจากความอยากอันนั้นกรรมไม่เกิดมันก็ดับไปแล้วเป็นนิโรธแล้วก็มรรคเจริญมรรคนั่นเอง